สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC แม่ตายมาพี่จะเข้าแน่ นี่นะคะ แม่ต่ายแม่ของปีใหม่นะคะ วันนี้คุณแม่แอลนะคะ ฝากคะแนนผ่านแม่ค่ายมาให้บ้านน้องปีใหม่ คุณแม่แอลค่ะ เอา
ขอบคุณมากนะครับ
แม่ตายจับได้บ่นี่
หายใจสวย
ขอบพระคุณคุณแม่แอลนะคะ
สวย
ฝากคะแนนผ่านแม่ค่ายมาให้ 1,000 คะแนน
เก็บ
เอาเก็บเก็บเก็บ
เก็บนะแม่ไข่เก็บ เก็บมา
พี่ปีบ่ได้มา
เก็บสูงใจสวย
ขอบคุณคุณแม่แอลนะคะ
ขอบคุณมากนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปต่ อที่บ้านน้องเลิศรัก ไปบ้านเลิศรัก บ้านแก้วตา บอเอาคะแนนไปเพิ่นกล้วยตั้งหาก <laughs> เดี๋ยวเราจะไปบ้าน แก้วตาบ้านเลิศรักนะคะ ไป เล็กหน่อยสิไปได้บ่นี่เลื่อนให้คุณ ไป นี่นะคะ คุณแม่แอลนะคะ ฝากคะแนนผ่านแม่ค่ายมานะคะ โอ้ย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  ลูกน้องเล่นเอาก่อน เฮ้ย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  คุณนายย่างบ่เล่นใส่ตลอดอยู่นี่ เล่นเอาก่อน ไปแล้วเกี่ยวล่มไปแล้ว คุณดีขึ้น ขอบพระคุณคุณแม่แอลนะคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ กล้วยให้ช้างที่ตกงานนะคะ เดี๋ยวแม่ค่ายก็ เดี๋ยวไปให้ค่ะ เห็นช้างตกงานเพิ่นว่าให้เชือกใดก็ได้เพิ่นว่าช้างที่ตกงานแล้วแต่แม่ค่ายจะให้ ก็แม่ค่ายก็จะเอาไปให้ช้างเพิ่นตกงานมา สามเชือกเนาะบ้านนั้น เดี๋ยว เราก็จะไป ให้พี่เลิศรัก บ้านพี่เลิศรักก่อนนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่แอลนะคะ ให้คะแนน ผ่านทางแม่ค่าย ให้บ้านพี่เลิศรัก นั่นผู้บ่าวขี่ข้านนะคุณ <laughs> จำกันบ่ได้ตีนั่น เออจำกันบ่ได้แล้วนั่น เออ เอาพี่ไปมาหยัง ไปเล่นบอล โอ้นี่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  บ่ทำงานเลย พี่เลิศรักมาพี่จะเข้านี่ เอาจอบไปให้น้อง เน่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  โอ้ย ทอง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  ผ่านคะแนนผ่านทางบ้านแม่ค่ายนะคะ จากคุณแม่แอลนะคะ ให้พี่เลิศรัก 1,000 คะแนนค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่แอลนะคะ คุณ
ขอบคุณพี่แอลมากนะครับที่มอบคะแนนให้นะครับ กับน้องช้าง
ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเด้อได้ทำบุญกับสัตว์ใหญ่เห็นว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่น ตอนนี้เพิ่นมาเมืองไทยเพิ่นก็เลยว่า อยากช่วยน้องๆนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่แอลนะคะ ไปเราจะไปต่อนะคะ ที่บ้านน้องแก้วตาค่ะ โอ้ทอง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  ตังเขาสิเขานาห้อนเขาต้องเปลี่ยนทรงผมใหม่ แต่เราจะไปต่อที่บ้านน้องแก้วตานะคะ ไปแล้วเดินสาย แล่นก่อนนี่ บ่ต้องไปบ่ต้องไปกลับบ้าน
เอา
โอ้ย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  ชนกัน และก็อีกเชือกหนึ่งก็เป็นช้างตาบอดเพิ่นว่า ชื่อพรทิพย์เนาะค่ะ ชื่อพรทิพย์ แต่ว่าบ่ทันเห็นเจ้าของเพิ่นจักเพิ่นอยู่จุดใด เพิ่นจะได้เนาะผู้บ่าวเฮ็ดหยัง
โอ้ยานตังยาน
ตังย่าน ตังอยากขึ้นรถแล้ว บ่ไหวแล้วพ่ออยากขึ้นรถแล้ว น้องแก้วตามีคนอยู่บ่
เออนี่เดี๋ยวเธออยู่
<laughs> เอา
แกตามาพี่แกตา
เอา
มา
แม่แอลผ่านคะแนนมาทางแม่ค่ายนะคะ 1,000 คะแนน เอาบ่ล่ะ
แก้ว
ผู้ใดล่ะสิเป็นคนเอาแก้วสิเอาติคือพี่แม็กสิเอา เออแก้วมาเอาทำไม เออเอาบ่ล่ะ มามามา
มา
น้องแก้วเอาบ่เอาบ่
เร็ว
ขอบพระคุณคุณแม่แอลนะคะ ผ่านคะแนนทางบ้านแม่ค่ายมาให้น้องแก้วตานะคะ
เก็บได้บ่ เก็บได้บ่
ฮะ เก็บเก็บยัง
เอา
<laughs> เก็บเก็บ
เก็บได้บ่เก็บ
อ่ะ
เอา
เออเอาเก็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยสิได้บ่น้อสิได้บ่น้อบ่แม่นพี่แม็กสิเอาก่อนติ
เอา
เอาเก็บ เออพี่แม็กสิเก็บเอาก่อนไหน โอ้ยไปตาได้บ่น้อ
ไม่ได้บ่ได้เอาละ
เดี๋ยวให้เก็บก่อนให้เก็บก่อนให้กินก่อนเอาเก็บเก็บ
เอากล้วยมานี่ด้วย
เก็บ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่คือดอกบ่คือบ่คือบ่ได้แท้ละพี่แม็กเอาแท้ละเด้อนี่
น้องเก็บก่อนเก็บ
อ่ะเก็บเก็บเออเอาให้พี่แม็กให้พี่แม็กเออ เห็นหมา ไปแล้ว
เออหลานเลย
ขอบคุณคุณแม่แอลนะคะขอบคุณคุณแม่แอลส่งคะแนนผ่านทางบ้านแม่ค่ายนะคะ
คุณแม่นะครับ เอาขอบคุณแม่นะ
ขอบคุณคุณแม่ครับ
น้องแม็กนะคะ
เป็นยังคืออ้วนเห็นอย่างมากนี่
อ้วน
เอาผู้เบา
จริงเยอะ
ยินดียินดี
อย่าว่าอ้วน
เป็นบ่าวเลยเนาะเขาไม่ได้อ้วนเลยล่ะ
เอออ้วนนะนี่
อ้วนแล้ว
อ้วนก็ได้
เขาอวบซื่อๆหน้าเต็มเขาเป็นบ่าวจังสิล่ะเนาะ
เป็นเบา เป็นเบาเต็มเลยทีนี้
รุ่นเดียวกันกับน้องอ้ายน้องอ้ายกัน
เด้
ได้ปีหนึ่งเหมือนนั้น
อ้วนตุดครับตุดตุเลยวะ
กำลังสิเขาอันนั้น
อ้วนก็ตอนม.6 อีก
เออ
ไ
เท่าไหร่เนี่ย
ปีเดียวอีก
ด้ไปอยู่อันหออันโรงเรียนบ่
ดู
โอ้ยอ้ายบ่เห็นได้ไปจักเที่ย
เรียนไหนไปเรียนไหน
เทคโน
เทคโนโลยีไหน
อยู่เมือง
อยู่สุรินทร์นี่ล่ะ
ครับ
ป้าเขาสิไปต่ออีกอยู่
อ้าว
ขอบคุณครับ
น้องแม็ก โอ้ยบ้านนี้มีแต่ผู้เบา
พอไปไหน เออพ่อไปไหนพ่อไปไหน
ผู้เบาหลายหลาย
กำลังมาจากบ้าน
กำลังมา
ถึงมา
ไปไปเฮา
นึกว่าจะมาหาลูก
เนี่ย โอ้ย
คุณนายก็อยากกิน
คุณนายคุณนายอย่าขึ้นรถ
เออ
คุณนายอย่าขึ้นรถนะ เอา
เอา
เดี๋ยวเราจะเอากล้วยไปให้ น้องช้างที่ตกงานนะคะคุณแม่เอลฝากซื้อมาให้นะคะโอ้ยข่อยบ่ทันได้ขี่เลย เสร็จละท่องไปเสร็จละ
ลองเลย
เออสั่ง คุณใส่
เอา
เอ้ย เอาเออเออ เออเออรถ นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะช้างที่ตกงานนะคะเพิ่นบ่ได้เงินเดือน เพิ่นมาจากพัทยาเนาะค่ะ อ้าว
มารับกล้วย
มีแม่ FC แม่แอลเนาะค่ะฝากกล้วยมาให้นี่ค่ะช้างที่ตกงานนะคะ
สามเชือก
สามเชือกเลยติ นี่นะคะ บ่ได้เฮ็ดงานสามเชือกค่ะแม่แอลได้ฝากกล้วยมาให้นะคะ กล้วย เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ที่นี่หมดเลยนะคะเพราะว่าช้างหลายเชือก
อ่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เพื่อนกับมีช่อง YouTube บ่
บอกเพิ่นบ่ได้เฮ็ด
โอ้ไม่มีช่อง YouTube นะคะก็เลย เพิ่นบ่ทันหูเฮ็ด เดี๋ยวเรียนรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หูเฮ็ดดอก นี่นะคะพ่ออู๊ดก็เอามาให้นะคะ ตกงาน ใส่เชือกใดแน่เพิ่นขอบคุณแล้วพุ่น เชือกนี่ก็แม่น พุ่นข้างหลังอีก นี่แม่ขนุนตินี่ โอ้ใหญ่แล้วเนาะ คือบ่ทับ นี่ได้แล้วนะคะ เชือกหนึ่งลูกเพิ่นได้แล้ว แต่ว่าเชือกที่สองนี่ทับยากยาก ของแม่ค่ายกับรุ่นเอาคือกันค่ะ จักว่าสิติดบ่ติด ขอบพระคุณคุณแม่แอลนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่แอล ก็เป็นช้างอยู่บ้านทลาดคือกันล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ได้เข้าโครงการตัวหนึ่งเนาะค่ะ นอกนั้นก็บ่ได้เข้าโครงการ เพราะว่าเพิ่นมาจากพัทยาเป็นช้างแฟนเพิ่นเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องอุ้มบุญ ขอบคุณโครงการนะคะ ที่ให้น้องๆได้มีพื้นที่อยู่ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ